ทำไมสื่อในลัทธิประชาธิปไตยจึงอันตรายจนถูกใช้เป็นอาวุธในการทำร้ายผู้อื่นได้ ท่านวิลเลียมบลัมยังคิดว่าประชาธิปไตยเป็นอาวุธสำคัญของประเทศอเมริกา อาวุธที่ว่านี้เป็นอาวุธของประชาธิปไตยในการสร้างโฆษณาชวนเชื่อ ให้คนหลงไหลกับเรื่องของความเจริญ จนลืมเรื่องศาสนา และสื่อคือตัวการสำคัญในการล้างสมองคนแล้วอ้างประชาธิปไตย ลองดูตัวอย่างสื่อบิดเบือนที่ไม่กล่าวถึงที่มาของข้อมูล โดยสิ่งมีชีวิตผู้นี้นะครับ
สิ้นปีนี้ค่าไฟฟ้าจะขึ้นเป็น 5 บาทต่อหน่วย แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ นี่คือเรื่องของสงคราม หรือว่าเพราะเชื้อเพลิงแพงถูกแค่ส่วนหนึ่ง แต่ยังมีส่วนที่สำคัญ ที่วันนี้ผมจะมาแฉให้ฟังถึงขบวนการเอื้อประโยชน์กลุ่มทุนพลังงานทำคนไทยใช้ไฟฟ้าแพง
ค่าไฟในรอบบิลใหม่
ในช่วงเดือนกันยายนนี้ถึงธันวาคมที่จะถึงนี้
จะปรับสูงขึ้นหน่วยละเกือบ 5 บาท
สินค้าก็แพงขึ้นอุปโภคบริโภคแพงขึ้นค่าไฟเพิ่มขึ้นอีกมันซ้ำเติมประชาชน
ปัญหาเริ่มต้นที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติโดยตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งที่วางแผนและอนุมัติให้เอกชน สร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มเกินความจำเป็น
บิดเบือนแบบมั่วนิ่มมากๆ
จนวันนี้ ประเทศไทยมีกำลังการผลิตไฟฟ้า มากกว่าความต้องการใช้ไฟสูงสุดถึง 54% ครับหรือถึง 17,863 เมกะวัตต์แต่โรงไฟฟ้าที่รัฐบาลอนุมัติให้เอกชนสร้างมีเงื่อนไขประกันกำไรให้เอกชนแม้ไม่ได้เดินเครื่องเลยก็จะได้คืนทุนแถมกำไรครบทุกบาททุกสตางค์ตลอด 25 ปีตามอายุสัญญาแล้วรัฐบาลก็จะนำค่าประกันกำไรนี้มาคิดเป็นค่าไฟฟ้ากับประชาชนครับแล้วประเทศไทยมีโรงไฟฟ้าเกินมามากแค่ไหน มากถึงขนาดที่ในเดือนเมษายนหน้าร้อนปีนี้เฉพาะโรงไฟฟ้าเอกชนขนาดใหญ่ของไทย 12 โรงมีถึงครึ่งหนึ่ง ที่ไม่ได้เดินเครื่องผลิตไฟเลย แม้แต่วันเดียวแต่เพราะรัฐบาลทำสัญญาประกันกำไรให้เอกชนทุกโรงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ยังคงต้องจ่ายให้เอกชนเดือนละ 2,000 ล้านบาทและนำต้นทุนนี้นะครับมาคิดเป็นค่าไฟฟ้าแพงกับประชาชน มูลค่าความเสียหายมากถึง 45,000 ล้านบาทต่อปี เหมือนประชาชนถูกยักยอกจ่ายแพงขึ้น 24 สตางค์ทุกๆหน่วยไฟฟ้าที่ใช้ไป และนี่คือขบวนการเอื้อประโยชน์กลุ่มทุนพลังงาน ที่ทำคนไทยใช้ไฟฟ้าแพงโดยไม่จำเป็น
สิ่งมีชีวิตผู้นี้บิดเบือนมั่วนิ่มมากๆ เอารูปพลเอกประยุทธ์ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น มาใช้ในการทำข่าวบิดเบือน เป็นโฆษณาชวนเชื่อ เพื่อหวังเล่นเกมการเมืองโจมตีนายกประยุทธ์ ดังที่กล่าวไว้ America's Deadliest Export Democracy by William Blum ประชาธิปไตยให้อิสระสื่อ แต่สื่อไม่มีศาสนาไร้จรรยาบรรณก็จะทำข่าวบิดเบือนอย่างนี้เป็นประจำ โดยท่านโจนาธาน ออร์แบก Weapons of Democracy สื่อเป็นอาวุธสำคัญของประชาธิปไตยในการใช้ล้างสมองคนด้วยโฆษณาชวนเชื่อ แล้วอ้างคำว่าความเจริญ ความจริงและข้อเท็จจริงก็คือ นายกประยุทธ์เป็นเพียงผู้ที่รับเศษขยะจากยิ่งลักษณ์ผู้เป็นหุ่นเชิดในสมัยทักษิณคิดเพื่อไทยทำซึ่งเป็นยุคเดียวกันกับการโกงครั้งมโหฬารมหากาพย์คดีการโกงจำนำข้าวทำชาติเสียหายรวมดอกเบี้ยเกือบ1ล้านล้านบาทนางสาวยิ่งลักษณ์นายกหุ่นเชิดให้ทักษิณได้เร่งรีบทำสัญญาให้บริษัทเอกชนมีอำนาจผลิตไฟฟ้าเพื่อขายต่อให้กฟผ.เท่านั้นไม่พอยังระบุในสัญญาบังคับให้กฟผ.ซื้อไฟฟ้าในปริมาณที่เกินความจำเป็นข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับท่านนายกประยุทธ์ก็คือท่านได้ดำเนินการขอยกเลิกการซื้อไฟฟ้าที่เกินความจำเป็นแล้วแต่บริษัทเกคู่กรณีในสัญญาฟ้องและชนะคดีไปด้วยเหตุผลที่ว่าเศษขยะเศษขี้จากยิ่งลักษณ์ปากอ้าหน้าแบนนี้ได้ผูกมัดรัฐบาลชุดต่อๆไปให้รับเศษขยะเศษขี้ไปอีก 25 ปีอันมาจากสัญญาที่ยิ่งลักษณ์มันเร่งเซ็นก่อนหนีคดีไปอ้อล้ออยู่ที่ต่างประเทศ
ท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไป
ลองดูข่าวจริงจาก Top News นะครับ
นะครับ อย่างที่ท่านนายก ประชุมครม.เสร็จเมื่อวานนี้ท่านก็พยายามอธิบายว่าให้ไปดูต้นทุน
ครับ
นะให้ไปดูต้นทุนมันมีรายละเอียดเยอะมันก็ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับถ้าย้อนกลับไปนะถ้าย้อนกลับไปท่านผู้ชมฮะตอนนี้ปัญหาเรื่องของค่าไฟแพงนี่นะฮะ เขาพูดคุยกันทั่วทุกหัวระแหงนะครับ
อืม
เรื่องของค่าไฟแพงนะครับแล้วมันก็มีเรื่องของสาเหตุที่มาที่ไปต้องย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นและท่านจะไม่เชื่อนะว่ามันเกี่ยวข้องกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์อีก
อืม
นะย้อนกลับไปในสมัยนั้นเลยนะฮะสมัยที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะครับที่มียิ่งลักษณ์เป็นประธาน มีมติ ในปี 2555 ให้ยกเลิกมติที่รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ที่ให้กฟผ.มีกำลังผลิตไฟฟ้า 50% ของกำลังผลิตทั้งประเทศนะฮะท่านผู้ชมฮะดูค่อยๆดูไปหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งนะครับ พอยิ่งลักษณ์เป็นประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะครับยกเลิกที่รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์เคยกำหนดเอาไว้กฟผ.ต้องผลิตไฟฟ้า 50% ต้องครึ่งหนึ่งนะครับทีนี้พอยิ่งลักษณ์ยกเลิกปุ๊บเปิดเสรีให้เอกชนเข้ามาผลิตไฟฟ้าแบบไม่จำกัด
อืม
แบบไม่จำกัด
ครับ
แล้วก็ให้สำนักนโยบายพลังงานหรือสนพ.นะครับ ไปจัดทำแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นที่มาของการมีกำลังผลิตไฟฟ้าใหม่เข้ามาเสริมในระบบ ข้อ3ท่านผู้ชมปรับแผน PDP นะครับ จากนั้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนี่แหละครับเปิดประมูล ซื้อไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติจากเอกชน นะครับจำนวน 5,000 เมกะวัตต์ เป็นระยะเวลา 25 ปี อยู่ๆก็ ยกเลิกสัดส่วนเดิม
อืม
แล้วก็ ให้กฟผ.ไปซื้อไฟฟ้าจากเอกชน ต้องซื้อ 5,000 เมกะวัตต์ และต้องทำสัญญาสัมปทาน 25 ปีคือซื้อจากเขา 25 ปีและเป็นบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนของนายสารัตน์รัตนาวดีเศรษฐีนี่นะฮะชนะการประมูล นะฮะชนะการประมูลก็คือข้อ5ยังไม่ข้อ5ข้อ4ข้อ4ซื้อไฟฟ้าจากเอกชน 5,000 เมกะวัตต์ 25 ปีเป็น Gulf Energy ชนะ แล้วก็ การลงนามในสัญญาการซื้อขายไฟฟ้าระหว่างกฟผ.กับ Gulf เป็นไปอย่างเงียบมากเงียบเชียบนะเหมือนกับไปเซ็นสัญญาไปทำสัญญากันในป่าช้านะฮะ
อืม
ไม่มีพิธีลงนาม ทั้งที่เป็นโครงการสำคัญนะครับ แล้วก็ 9 ธันวาคม 2556 รัฐบาลยิ่งลักษณ์ยุบสภาเพราะตอนนั้นเริ่มมีม็อบนกหวีด
ครับ
กปปส.ท่านผู้ชมฮะ 9 ธันวาคม ปี 56 ยิ่งลักษณ์ยุบสภาแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะว่ามีการไปเซ็นสัญญากัน 23 ธันวาคม 56 ข้อ 5 หลังจากตัวเองยุบสภาไปแล้วไปเซ็นสัญญาครับ
อืม
สัญญาเลขที่ PPA นะครับทับ IPP 2556ทับ003 จากนั้นพอรัฐบาลคสช.เข้ามาบริหารประเทศปี 57 รัฐบาลคสช.มอบหมายให้คณะกรรมการติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐนะครับเข้าตรวจสอบผลการประมูลโครงการนี้แหละฮะ ที่กราฟชนะเลิศนี่แหละฮะ
อืม
เนื่องจากมีการร้องเรียนว่าขั้นตอนการประมูลคัดเลือกโครงการไม่โปร่งใส แล้วก็ให้กระทรวงพลังงานไปเจรจายกเลิกโครงการโรงไฟฟ้าที่ชนะการประมูล แล้วก็มีหนังสือแจ้งไปยัง BOI ให้ชะลอการสนับสนุนการส่งเสริมการลงทุนของโครงการโรงไฟฟ้าของบริษัทลูกของ Gulf ที่ชนะการประมูลทำให้บริษัท Gulf Energy เขาก็ไม่พอใจเขาก็ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลางอ้าวก็รัฐบาลยิ่งลักษณ์ฉันชนะการประมูลแล้วฉันได้สิทธิ์นะฮะที่จะต้องขายพลังงานให้กับกฟผ. 25 ปีอ้าวแล้วทำไมรัฐบาลคสช.มายกเลิก นะเขาก็ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลาง 14 ธันวาคมปี 64 ท่านผู้ชมฮะ ศาลปกครองกลางสูงสุดมีคำพิพากษาให้ Gulf ชนะฮะ
โอ้
ให้ Gulf ชนะคดีเพราะเขาทำถูกต้อง
ก็ต้องไป ทำตามสัญญาทุกอย่าง
ทำกับรัฐบาลนี่ไง
อืม
ทำกับกฟผ.อ่ะมันก็เหมือนกับหน่วยงานของรัฐบาล
อืม อืม
นะฮะ นี่ครับ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปทีนี้ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วมันยังไง มันมีปัญหาเรื่องค่าไฟแพงยังไง คือตอนที่ยิ่งลักษณ์ไปรื้อระบบและให้ไปซื้อไฟฟ้าจากเอกชน 5,000 เมกะวัตต์ ในช่วงที่บ้านเมืองของเรากฟผ.เนี่ยเขามี กำลังไฟสำรองมากอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
นะฮะพอไปซื้อมาอีกมันก็เลยมีทุนสำรอง ไฟสำรองเนี่ยมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ
อืม
คือข้อมูลความต้องการใช้ไฟ ในปี 65 มีส่วนเกินอยู่ที่ 61% กำลังการผลิตไฟฟ้าของไทยธันวาคม 65 กำลังการผลิตนะครับอยู่ที่ 53,425 เมกะวัตต์แต่ความต้องการใช้ไฟจริงๆเราเนี่ยแค่ 33,000 แต่เราเนี่ยมีการผลิตไฟอยู่ที่
อืม
53,000 รวมที่ไปซื้อมาด้วยไง
อืม
คือเราไม่ได้ขาดแคลนไฟเลย
ครับ
แล้วทำไมต้องให้เราไปซื้อจากเอกชน
เออ
ใช่ไหมฮะ พอไปซื้อปุ๊บมันก็เลยมีส่วนเกินส่วนเกินมากต้นทุนภาระต้นทุนของส่วนเกินเนี่ยมันก็สูงขึ้นเป็นเงาตามตัว
อ่า
ใช่ไหมการหล่อเลี้ยงทุนไฟฟ้าสำรองเนี่ยมันก็มีต้นทุน
ใช่ใช่
มันก็เลยเป็นผลย้อนกลับมาทำให้ค่าไฟแพงในทางอ้อม
อ่า
ตรงนี้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะ เรื่องนี้เนี่ยนะฮะ เมื่อวานนี้ท่านนายกไม่ได้พูดในรายละเอียดนะครับแต่เมื่อปี 64 นะครับ พลเอกประยุทธ์เคยพูดเอาไว้ ในสภาเคยชี้แจงในการประชุมสภาท่านผู้ชมลองฟังตรงนี้ดูนะฮะ
ฟังท่านพูดตั้งแต่เริ่มผมก็มองว่าท่านเข้าใจเรื่องพลังงาน มากกว่าผมหรือเปล่า ผมว่า ยังน้อยไปหน่อย เพราะส่วนใหญ่จะเป็นการคิดเอาเองมโนเองอ่านมาจากโน่นอ่านมาจากนี่ ท่านรู้ไหมครับก่อนผมเข้ามาเนี่ยมีการอนุมัติในเรื่องของการ ด้านพลังงานเนี่ย 5,000 เมกะวัตต์ โดยใครครับ โดยใครครับท่านรู้ไหม ก่อนที่จะไม่มีอำนาจน่ะเร่งอนุมัติ ให้ 5,000 เมกะวัตต์ ผมเข้ามาผมก็หนักใจว่าผมจะทำยังไง 5,000 เมกะวัตต์เนี่ย ก็ได้หาวิธีการเจรจาทำยังไงนะมันจะไม่เกิดปัญหา มีการ ปรึกษาฝ่ายกฎหมายเขาบอกมันทำอะไรไม่ได้เลยเพราะมันเป็นสัญญาที่รัฐบาลก่อนหน้านั้นทำไว้ เมื่ออนุมัติ 5,000 เมกะวัตต์ เขาก็ต้องทำตามสัญญาที่รัฐบาลทำไว้ผมยกเลิกไม่ได้ นะครับ
นี่ท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นสิ่งที่ท่านนายกพูดเอาไว้เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ปี 64 สังเกตดูนะฮะพลเอกประยุทธ์พูดเนี่ยก็ยังระมัดระวังคำพูด
อืม อืมอืม
ไม่ได้โจมตีใครอะไรมากมาย
อา
เพียงแต่ว่าแบบตั้งข้อสังเกตว่า ทำเอาไว้อย่างที่ผมบอกครับ 9 ธันวาคมปี 56 รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยยุบสภาไปแล้ว
อืม
แต่ไปเซ็นสัญญา 23 ธันวาคม
อา
มันควรไหมล่ะ มันควรไหม
อา
โดยมารยาทเนี่ย
ใช่
มันควรจะไปเซ็นสัญญาไหม
ใช่
นะฮะเซ็นสัญญาให้กฟผ.ต้องซื้อพลังงานจากบริษัทเอกชนเนี่ย25 ปี ทั้งที่บ้านเราไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลย
เรามีกำลัง
มีทุนสำรองเหลือเฟือ
พอ
ใช่ไปซื้อมาถมทับกันอีก
อืม อา
ท่านนายกบอกผมเข้ามาผมก็หนักใจ
อา
เห็นมันผิดปกติ
ครับ
ก็สั่งยกเลิกพอสั่งยกเลิกปุ๊บเขาก็ไปร้องขอความเป็นธรรมจากศาล
อืมอืม
ศาลก็ต้องตัดสินให้เขาชนะเลิศเพราะเขาเซ็นสัญญาถูกต้อง
ใช่
ใช่ไหมฮะ
นี่ เราก็เลยต้องแบกรับภาระต้นทุนแล้วภาระต้นทุนที่แบกไฟฟ้าสำรองเอาไว้เกินความจำเป็นเนี่ยมันภาระตรงเนี้ยมันไปบวกอยู่ในค่า FT
ดูสิฮะ ใช่อยู่ในค่า FT
เออ
ไม่น่าเชื่อนะฮะกลับมาที่นางคนนี้อีก <laughs> ดูสิฮะ
โอ้โฮ
แม้กระทั่งค่าไฟแพงเนี่ยยังกลับมาหาหล่อนเดียวดูสิฮะ โอ้โห ไอ้ของแบบนี้เนี่ย คือผมว่า ทาง ไม่รู้นะทางสมมติว่ามีการโจมตีกันไปที่รวมไทยสร้างชาติ
อืม อืม
เพราะว่าลุงตู่อยู่สังกัดพรรคนี้ใช่ไหม
อืม
ต้องอธิบาย
ต้องอธิบาย
อย่างที่ท็อปนิวพยายามจะอธิบาย
ครับ
นะครับอะไรที่มันมีส่วนทำให้แพงเนี่ยค่าไฟแพงเนี่ยเราต้องอธิบายให้หมด
อืม
และส่วนไหนเนี่ยมันเริ่มมาจาก1 2 3จากไหนเราก็ต้องไล่ให้ประชาชนได้ดู
อืม
ไม่อย่างนั้นประชาชนเนี่ยจะด่ารัฐบาล
ใช่
ใครจะไปรู้ฮะโอ้โหดูสิฮะ
ถ้าผมต้องการเอาเอกสารมาอ้างอิงทั้งหมดผมคงต้องเดินเรื่องแทนลุงตู่เพื่อเอาไอ้สิ่งมีชีวิตบิดเบือนข่าวตอนนี้เข้าคุกแน่ๆอ้างอิงข้อมูลจากการทำวิทยานุพนธ์กรณีศึกษาเรื่องมาตรการทางกฎหมายในการปรับโครงสร้างกิจการไฟฟ้าของประเทศไทยเพื่อป้องกันการทุจริตการศึกษานี้ได้ทำเป็นวิทยานิพนธ์โดยนางสาวรพีพรอภิพัทรางกูลตามหลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิตสาขากฎหมายมหาชนคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปีการศึกษา 2560 มีแหล่งอ้างอิงตามเว็บไซต์นี้นะครับและเพื่อเป็นการยืนยันว่า Top News ไม่ได้ทำข่าวบิดเบือนเพราะก่อนหน้านี้พวกติ่งส้มทั้งหลายก็ชอบออกมาโจมตี Top News ว่าออกข่าวบิดเบือนขอพิสูจน์ให้เห็นว่า Top News ทำข่าวจริงเสมอไม่เคยบิดเบือนมีแต่พวกสื่อส้มนี่แหละที่บิดเบือนข่าวตามลัทธิประชาธิปไตยจากบทคัดย่อในส่วนหนึ่งที่มาของลักษณะของการทุจริตเชิงนโยบายผมจะไม่ได้อ่านให้ฟังตรงนี้นะครับขอให้เพื่อนๆลองอ่านกันนะครับ ชะลอวิดีโอนิดนึงแล้วก็สามารถอ่านได้นะครับเป็นรายละเอียดเพื่อที่ให้เห็นว่ายิ่งลักษณ์คือคนตัดสินที่มีการเซ็นสัญญาให้บริษัทเอกชนบริษัทที่ว่านั้นนะครับที่ผมไม่เอ่ยชื่อเพราะบริษัทนี้ก็เซนซิทีฟเหลือเกินชอบฟ้องร้องเป็นอย่างมากนะครับผมก็เลยเรียกเป็นบริษัทเกย์นะหลังจากอ่านเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นการยืนยันนะครับว่า Top News ทำข่าวจริงเสมอไม่ได้บิดเบือนเหมือนพวกสื่อส้มติ่งส้มที่กล่าวหาใส่ร้ายจริงๆแล้วไอ้ลัทธิประชาธิปไตยนี้แหละที่ชอบทำให้ไอ้พวกสื่อต่างๆมันชอบโกหกบิดเบือนเรียกว่าโฆษณาชวนเชื่อ propaganda ตามที่ได้ที่ให้เห็นแล้วนะครับโดย Jonathan Auerbach The Weapons of Democracy Propaganda โฆษณาชวนเชื่อคือนั่นแหละครับอาวุธของประชาธิปไตยขอผลักดันการถวายพระราชอำนาจคืนพระองค์พระบาทสมเด็จในหลวงผู้ซึ่งปกครองแผ่นดินโดยธรรมเหตุผลเป็นตรรกะธรรมชาติง่ายๆก็คือในเมื่อท่านคือพระเจ้าแผ่นดินท่านย่อมคัดสรรคนดีคนมีความสามารถมาดูแลประเทศและประชาชนของพระองค์ท่านเป็นเรื่องที่ยืนยันได้อย่างแน่นอน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือประเทศไทย